รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้จะมี6ลัคนานะครับ
ค่ะ อืม
ก็มี1คือลัคนากัน
ค่ะ
นี่แหละกันนี่ก็โอ้ happy เลย ถึงเวลาที่จะพุ่งพรวดพรวดแล้วนะกันนะถึงเวลาที่พุ่งพรวดพรวดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ลัคนาที่2คือมังกร มังกรนี่คือจากที่มัน คิดกังวลวนลูปวนลูปวนลูปคราวนี้ลูปขาดแล้ว
อืม ค่ะไม่ต้องคิดแล้วสบายใจ
มันจะมีทางออกแล้วมันไม่ลูปแล้วมันจะไปต่อแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็พฤษภ
ค่ะ
นะพฤษภเนี่ยนะลัคนาที่3พฤษภเนี่ยก็โอ้โหคราวนี้นะหวานชื่น นะสบายใจ
สบายใจ
ชีวิตใช้สบายใจเลยนะ ลัคนาที่4ที่ติดโผเข้ามาก็คือพิจิก
ค่ะ
พิจิกเนี่ยเขาอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ย้ายเป็นราชาโชคนะครับก็เลยส่งผลต่อลัคนานะครับเนี่ยแล้วก็พระเกศเข้าด้วยนะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับลัคนาที่5นะลัคนาที่5นะ กรกฎ นี่กรกฎติดโผ
กรกฎติดด้วย ค่ะ
นะติดโผไปเลยนะแล้วลัคนาสุดท้ายลัคนาที่6ครับลัคนาสิงห์
อืม
ติดโผเหมือนกันเพราะว่าดาวประจำตัวไปเป็นราชาโชคที่เรือนการงานเลย
อืม ค่ะ
อันนี้นะโอ้โห สบาย
สบายใจ
นะ
ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังต้อนรับดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูนะครับจัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูมักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับและที่สำคัญดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาถึง7ปีทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบ84ปี ใครที่กังวลอยากจะรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังกับผมแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
สอบถามได้ที่ Line @OpenDow หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ